สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับก็มีเจ้าตัว Toyota Altis นะครับตัวนี้นะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับเพิ่งมาซื้อกับลูกค้าแล้วก็ปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับคันนี้ต้องรอเล่มนะครับประมาณภายใน ไม่เกิน30วันนะครับจากธนาคารเกียรตินาคิน เป็น ด้านหมายเรานะครับผมนะครับแต่ก็ส่วนมากก็ไวกว่านั้นนะครับผมนะครับเล่มเขาก็จะส่งมาทางเต็นท์ผมนะครับคันนี้ เป็นรถ Toyota Altis ปี 2009 นะครับหรือว่า 2552 นะครับจดทะเบียนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ตัว G คือตัวท็อปสุดเลยนะครับจะมี Paddle Shift ด้วยนะครับ Airbag ABS ทุกอย่างเลยนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ เรามาดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับว่าจะเป็นสภาพยังไงบ้างนะครับตามที่ผมดูเบื้องต้นนะครับเดิมเกือบทุกชิ้นนะครับก็จะเคยเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ ดูล้อแม็กนะครับแม็กก็เป็นขอบนะครับขอบ17นะครับ17นะครับก็เป็นของ งานของ น่าจะเลนโซ่นะครับผมยางดีนะครับยางดียางสภาพดีทั้ง4เส้นเป็นชุดเดียวกันนะครับ ดูเป็นเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง Dual VVTi นะครับผมนะครับภาษี64เลยนะครับ64พฤศจิกายนนะครับก็เกือบเต็มปีนะครับดู บางๆนะครับผมดูมาแล้วนะครับดูมาแล้วดูภายในนะครับสวยเลยนะครับเป็นลายไม้นะครับ แผงประตูค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ รถยังไม่ชงเก็บสีนะครับยังไม่ได้ทำงานเลยเพิ่งซื้อมากับลูกค้าแล้วลูกค้าขนของลงเมื่อกี้นะครับ มี airbag นะครับ airbag คู่หนึ่งนะครับพวงมาลัยเป็น3ก้านนะครับ ผมนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวเกียร์ออโต้เลยนะครับ ดูลืมดูเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์ค ดูได้เลยผมดึงดูแล้วนะครับ เดิมแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีความ ดึงยากนิดนึงรถไม่เคยดึงนะครับนี่ครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับจดทะเบียน09นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับเป็นตัว เครื่อง Dual นะครับแล้วก็ เป็นตัวท็อปสุดเลยคือตัว G นะครับ 2.0G นะครับนี่ครับเม็ดอาร์คนะครับดูเลยชัดๆนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังจะมีแตกลายงาบ้างนะครับนี่นะครับ แตกลายงาบ้างนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับเพราะว่าเบาะหนังถ้าเป็นหนังแท้มันจะแตกประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้า เป็นหนังเทียมมันส่วนมากมันจะขาดเลยนะครับไม่ค่อยแตกประมาณนี้ นะครับก็จะมี รอยเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะครับนี่ครับ เล็กน้อยกันชนเคยเก็บมาแล้วนะครับนี่ครับ 2.0G นะครับ บางๆนะครับเดี๋ยวพาดูด้านหลังอีกทีนึงนะครับ นี่ครับบางๆเลยนะครับยางดีหมดนะครับ ยางดี4เส้นนะครับ ยางก็ปี 2017 นะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่อีกปี 2 ปีได้สบายนะครับเป็นดิสหลังนะครับนี่ ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ ดูภายในนะครับภายในฝั่งนี้บ้างนะครับ หลังคาก็สะอาดสะอ้านดีอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับสภาพ ท่านใดเอาไปใช้งานนะครับคันนี้นะครับล้อเล่มนะครับล้อเล่มก็ไม่เกิน30วันนะครับ เป็นธรรมดาเป็น เงื่อนไขของทางบริษัทนะครับของธนาคารสินเชื่ออยู่แล้วนะครับ ล้อเล่มไม่เกินเท่านี้เขาจะนัดมานะครับ นี่พวงมาลัยครับดูพวงมาลัยสวยนะครับมีริ้วรอยเล็กน้อยนิดนึงนะครับนะ หนังยังไม่ลุ่ยยังไม่ขาดยังไม่หลุดนะครับเป็น airbag มี multifunction มีควบคุมนะครับมี paddle shift นะครับเปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ คันนี้วิ่งใช้งานอยู่ที่ 145,000 นะครับวิ่งก็ไม่เยอะเลยนะครับสำหรับรถประมาณปี 2009 นะครับ ยังวิ่งใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ ดูในส่วนห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สดูยังไงเดี๋ยวผมพาดูอีกทีนะครับ ดูส่วนภายข้างหน้านะครับ น็อต เหมือนมีรอยขันเล็กน้อยนะครับ เหมือนมีรอยขันแล้วแหละ นะครับแต่ก็ยังเดิมอยู่นะครับนี่โตโยต้ายังอยู่นะครับ ซีลเดิมเดิมนะครับเดิม นะครับ ก็จะมีขยับบ้างนะครับแต่ว่าพวกนี้นะครับแก้มเดิมๆเลยนะครับนี่ครับเลข คานทุกอย่างอยู่ครบน็อตดำนะครับ ไม่ขยับนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่นะครับนี่ 3L 3R อยู่นะครับอยู่หมดเลยไม่ตรงไม่นัก เบ้าโช้คนี่เป็นเบ้าโช้ค เดิมๆหมดเลยนะครับรถ คงไม่มีแต่หนักนะครับคันนี้นะครับที่ผมดูนะครับไล่ดูตามคานด้านล่างนะครับเดิมๆนะครับ นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นะครับ ติดง่ายนะครับ สตาร์ทติดง่ายเช็คกระจกไฟฟ้านะครับ ลงได้ปกตินะครับ ลงได้ครับ ใช้งานได้ปกติเลย เซ็นทรัลล็อกครับ ใช้งานได้นะครับ ดูเสียงเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับเครื่อง Duo VVTi ก็เป็นรถที่ คนส่วนใหญ่ก็หาใช้เป็นเครื่องตัวนี้เลยครับนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ดูไอน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีไอนะครับส่วนหม้อน้ำนะครับผมวิ่งมามันเกือบ10 โลก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะครับ ลองดูครับ ช่วงแรกก็จะมีดันนิดนึงถ้าเราไม่เชี่ยวชาญหรือว่าไอ้นี่อย่าเปิดนะครับผมนะครับพอวิ่งมาแล้วมันจะมีความร้อนค่อนข้างสะสมนะครับ อันตรายมากอยู่นะครับ แต่ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ แต่อยากให้ดูนะครับถ้าเครื่องดันนะครับหรือว่าหม้อน้ำตันรถก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำ นี่ครับ เดิมๆเลยครับนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ น้ำไหลเวียนปกตินะครับดูดปกติเลย นะครับจริงๆถ้าเราขี่มา หลายกิโลอย่างนี้นะเปิดไม่ได้นะครับถ้าเครื่องดันนะครับน้ำดันนะครับมันจะพุ่งไม่หยุดเลยนะครับ ดูฟังเสียงเครื่องรอบโอเคนะครับได้ ABS airbag นะครับคันนี้ได้ ABS airbag เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ดูส่วนของด้านหลังนะครับ ดู ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเดิมๆนะครับอันนี้ไม่ขยับแน่นอนนะครับ ไม่ขยับแน่นอนนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ ดูเม็ดอาร์คท้ายเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับดูเมื่อกี้ที่ช่องผมลืมนะครับก็ไม่มีที่เจาะนะครับตรงนี้ก็ไม่เจาะนะครับไม่มีเจาะยึดถังแก๊สไม่ว่าจะเป็นแคปซูลหรือว่าโดนัทนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับท้าย ซีลเดิมๆนะครับ ยางอะไรเป็นยางโรงงานเลยนะครับมาดูเรื่องของด้านล่างนะครับนี่ครับ ไม่ได้เจาะนะครับไม่มีเจาะเลยไม่ว่าจะเป็นถังโดนัทหรือว่าเป็นถังแคปซูลนะครับเดิมๆนะช่วงล่างนะครับยังไม่ล้างนะครับคันนี้นะครับ ทะเบียนหนองคายครับปิดบัญชีวันนี้เลยนะครับที่อุดรนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับเครื่องช่วงล่างทุกอย่างผ่านนะครับคันนี้นะครับ เหลือแต่ลองขับนะครับ เดี๋ยวลองขับผมพาลองเล็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองขับดูนะครับ นี่ครับ สเกียร์ดีธรรมดานะครับ โอ้โห รถค่อนข้างพุ่งแต่คันเร่งนิดนึงนะครับก็ พุ่งดีนะครับ เครื่องมันค่อนข้างใหญ่นะครับวิ่งทางไกลจะสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนน้อย คนไปกันด้วยประมาณเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับ น่าจะขับสบายเลยนะครับวิ่งทางไกลนะครับขึ้นเขานี่สบายเลยนะครับ โอ้คันเร่งมาเหยียบ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างขับดีมากครับ ดีนะครับช่วงล่าง ลองดูตามคลื่นถนนนะครับ โอเคนะครับเสียงช่วงล่างไม่มีเลย ไม่ค่อยเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ดีอยู่นะครับ ขับดีอยู่นะครับ โอเคเลยนะครับนี่ นะครับ ลองใช้ paddle shift นะครับ paddle shift ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะครับลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าต้องกดยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้รุ่นนี้
บ่แล้วไกลไปไกลมาบ่เห็นจักเทื่อซั่นดอก
เราต้องลองดูก่อนนะครับ อ๋อ นี่ครับมาแล้วมันต้องกดลงก่อนนะครับ ลองกดลงอีกนะครับ ว่ามันจะลงไหมนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วขึ้นแล้วครับ ได้ครับ Paddle Shift ใช้งานได้ อ๋อ ถึงว่าทำไมมันไม่ขึ้นอีกนะครับ มันก็มีแค่1 2 3แล้วก็เป็น D เลยนะครับพอกดขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งดูสักหน่อยเราผมจะลองใช้ Paddle Shift แบบ control เอาเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ไม่ได้รัดเข็มขัดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ผมลืมบอกราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ราคา 29,000 บาทต่อรองได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงเล่มจะได้ประมาณไหนยังไงนะครับ ก็เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 เบอร์ 098 274 4279 นะครับ แล้วก็ID Line ผม 094 475 4441 นะครับ 094 475 4441 แล้วก็ นะครับ เราลองขับครับ ลองขับดูนะครับ ลองใช้ Paddle Shift ดูนะครับ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าเลยตัดไปนะครับ วันนี้ใช้โทรศัพท์นะครับ เป็นตัวถ่ายนะครับ นี่นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ ลองดู Paddle Shift นะ เปลี่ยนเกียร์สองนะครับ ลองดูนะครับ อ๋อ เกียร์สามโอ้แต่เปลี่ยนนิ่มมากนะครับ เกียร์พวกนี้นะครับ น่าจะต่อไปแล้วก็เป็น D นะครับนะ เป็น D จริงๆด้วยนะครับ นี่นะครับโอ้ทำความเร็วได้เร็วมากนะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ ขับทางไกลน่าจะสบายมากนะครับ ลองทดเกียร์ดูครับ ลง3นะครับ โอ้ดีเลยครับ มี paddle shift ยิ่งดีนะครับ สะดวกสบายดีนะครับในอัตราเร่งแซงนะครับ ท่านนี้ท่านใดหารถใช้อยู่คันนี้ผมแนะนำมากครับคันนี้ขับดีมากนะครับ หาใช้อยู่โหหายากมากนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ ท่านใด มีญาติพี่น้องหาอยู่ก็แนะนำคันนี้ได้นะครับผมนะครับรถดีๆนะครับรถดีแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับคันนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถเข้ามาเรื่อยๆ แต่ จะรถไม่เยอะนะครับ เป็นเต็นท์เล็กๆนะครับ เป็นเต็นท์เล็ก ๆ เองนะครับ แล้วก็รถมันจะเข้ามากำหนดไม่ได้เลย เพราะว่า เป็นรถตีเทิร์นทางโชว์รูม ลูกค้าตามบ้านเจ้าของรถเนี่ยจะเอารถไปตีเทิร์นกับโชว์รูมแล้วก็ รถเก่าทางโชว์รูมก็ปล่อยมาให้ทางผมนะครับ ผมก็เลือกคัดสรรเอานะครับ ว่ารถ บ้านคันนั้นสภาพดีไหมเดิมไหมนะครับ น้อยหนักแค่ไหนนะครับ เอารถมาให้ชมนะครับ มาให้ดูนะครับ ให้เลือกซื้อนะครับ ก็มีลูกค้า ต้องขอบคุณลูกค้าทาง YouTube มากๆนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ ให้การสนับสนุนมาหลายคันอยู่นะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับฝากไว้ด้วยครับคันนี้ Toyota Altis นะครับปี 2009 หรือ 2552 นะครับเครื่อง 2.0G นะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ